บรรยากาศเช้าๆ
ออกจากที่นอนโอ้ยออกจากที่นอนแล้วเนาะออกจากที่พักนะครับ
ที่พัก
ออกจากที่พักเดินทางต่อนะครับ
เดินทางต่อ
นี่คือบรรยากาศยามเช้าก่อนจะขึ้นเขาปัก หมอกนี่หมอกยามเช้า
นักมวยตัวนี้
จากนักปั่นจักรยานนักมวยเขาต้องแล่น
โอ้ยนักมวยอ๋อปั่นนี่ล่ะปั่นจักรยานเขาเอิ้นนักมวย
อย่างคือว่าซั่น
เอาไปชกกับเมียเนาะ
หมอ
ปั่นแล้วไปชกแต่เขาว่าหำแขนดีดีเลย
เดี๋ยว
ปั่นจักรยาน
โอ้เนี่ย
ปั่นจักรยานเดี๋ยวสังเกตเบิ่งเลย
มึงขึ้นเข้ามามืดเนี่ยคือจังมันเปรียวเนาะ
ใส่มือขึ้นได้บ่
แม่นแต่ว่าพอมันแจ้งแล้วมัน <coughs> มีหมู่บ้านคนตามรายทางสองข้างฝั่งทางนะครับ
ขึ้นเขาปัก
ขึ้นเขาปักครับมุ่งหน้าแล้วก็
บ่ลืมหยังตัวเรา
บ่ครับ
บ่ลืมหยังแล้วนี่ก็มันไม่อันดึกๆแหน่มันอยากหาห้องพักยากอันนี้ก็ห้องพักคือกันอิหยังวะ
แม่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงกินนารีรีสอร์ทมันนี่แหละนี่มัน
กินนารี อยู่ในในโอ้ยซอกนี่เคยมาพักแล้ว
อยู่ใน แม่นบ่
บ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่
แม่น
อ๋อ
หม้องนั่นล่ะ
เคยว่า
ทิพวรรณทิพวรรณโฮมสเตย์แหละหมอน่ะ
เนี่ยมันขึ้นเดี๋ยวตมยุง
โอ้ยยุงขบข้อยยังวะ
ยุงป่า
แม่นหลายเป็นหายมื้อเช้ายุงลายป่าตัวใหญ่
ปากมันซ้ำเข็มฉีดยากล้วย
โอ้ยข้อยตบถือกันข้อยเบ๊ะโลดว่าแสดงว่าแตกกัดอิ่มแฮง
เออ อืมอ่าเห็นป้ายแล้วครับป้ายปักธงชัยกบินบุรีครับ
นี่แยกแยกไปโชคชัย
ไม่ใช่ไม่แม่นครับโชคชัยพุ่น
โอ้แยกสามศูนย์สี่
ครับ
แยกซ้ายไป
โชคชัยโชคชัยไปทางพุ่น
แม่นแยกซ้ายแยกแยกแยกปักธงชัย
ครับเนี่ย
ซ้ายไปโชคชัยอุบลบ่
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
นี่แหละสามศูนย์สี่ถนนเส้นสามศูนย์สี่มาแต่พุ่นอิหยังสระบุรีบ่
ครับ
เลี้ยว
มาทางสีคิ้วมา
สีคิ้วสระบุรี
ครับ
มื้อนี้ไประยองต่อครับ
ไปมาหอดมันขึ้นพักก่อน
อืมก็ตั้งใจว่าสิมาพักล่ะเพราะว่าตื่นเช้าแม่นครับตื่นเช้าไปได้เดินทาง
ตามตามเป้าเนาะ อ่า
อาจสิตั้งหน้าตั้งตามาจากขอนแก่นล่ะมันสิโอ้ฮอดระยองค่ำเราก็ไปฮอดเราก็เช็กอินเช็กอินโรงแรมแล้วก็ไปเบิ่งสถานที่
ที่จะขึ้น
แม่นครับที่รถสิออกสิเข้าสไตล์นั้นสไตล์ของลูกแพร อุไรพร
หาป้องออกป้องเขาให้ได้
แม่นครับ
คือก่อนจะก่อนจะบางคนนี่บางนักร้องบางคนนี่เอาโดรนไปจอดหลังเวทีเลยพ่อพ่อลงเวทีเราให้เขาเคลียร์ทางออกให้แน่ออกบ่ได้
แล้ว มันสูตรไผสูตรมัน
<laughs> สูตรสูตรมันบ่
ก็สูตรลูกแพรลิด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 
ต้องจอดนอก
แม่นแล้วก็ลิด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 
ๆยางแบบแป๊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 บอย่าเบรก
อ๋อเบรกบ่ได้คันเบรกคือคันถ่ายรูปแล้วไปไปไสบ่ได้แล้วเห็นบ่มื้อคืนนี่
เออ
มื้อคืนลงจากกันเวทีแล้วไปโต๊ะนั่นโต๊ะนี่โอ้ย
เขาก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กิน
น้ำก็บ่ได้กิน เพราะว่าแฟนเพลงเน้นถ่ายรูปบ่เน้นว่าถามว่ากินข้าวไป บ่เน้น
อุ้มหมาไทยก็มีป่ะ
ก็บ่เป็นหยัง นะ
อุ้มหมาไทยนั่นบ่
อุ้มหมาไทยก็มีโอ้หลายอย่าง
มักหมาบ่เจ้า
เออมักอยู่แต่ว่าบ่ปานนั้น
<laughs> อ่าไฟเขียวแล้วครับ
อยู่เรือนก็เลี้ยงคือกันนะ
ครับผม
แต่ว่าก็เลี้ยงแบบ แบบมีกฎมีระเบียบมีขอบเขต
บ่ให้เข้าบ้านเข้าซอง
ก็เข้ามันก็บ่เข้าบ่ได้หมามันก็ ก็อาบน้ำอาบในมันธรรมดาอยู่แต่ว่ามันก็มันหมาเนาะ
บ่บ่บ่ปานนี้เนาะ
บ่บ่ปานนั้น
ครับ
ผู้ลางคนก็มักก็แล้วแต่ว่ามักไผมักมันแต่ว่าคันร้านอาหารหมู่นี้คันมีหมาขึ้นไปนั่งโต๊ะอาหารมันก็ อิหยังล่ะมันดูบ่ดีนะครับหมาแมว
มันก็ ไปกินกินร่วมกันนี่มัน
ของพวกนี้มัน มันสัตว์มีขนไหมครับ แล้วก็มันผู้แพ้ก็แพ้อีหลีเดะบ่ได้ว่าเดะ
แม่ ครับ
ผู้แพ้แพ้ขนขนหมูขนหมาแต่ผู้มักก็แล้วแต่ว่า
ครับ
คนละทัศนคติคนละทัศนวิสัย
ครับ
บ่ห้ามกัน ว่ามันสิเติมน้ำมันก่อนบ่เรา
มอไซค์
โอ้หนาวเด้
เอาปั๊ม
หนาวหนาวหนาว เติมน้ำมันอย่างห้าร้อย
ยืนแถวแถวรอเลยตัวน่ะ
โอ้นวดให้กันตัวนั้น
เตี้ย โอ้เอาถอยก่อน อืมคือหนวดดีแท้มาไว้แท้รถไหมกูกำลังหนวดไป <laughs> วันนี้นะ
ก็เอาเด้อ
เก้าหนึ่งเท่าไหร่
เดี๋ยว
อ้าว สิเติมวะ
เก้าหนึ่งห้าร้อยเด้อครับ
แต่ว่าเก้าหนึ่งครึ่งถัง
ครึ่งทางตัวใด ต้องบอก พุทรานมแถวผักแถวนี้นะแถวอัน
เคยซื้อกินอยู่โอเคดีหรอ
พุทรานม
เติมแล้วเหรอ
พุทรานม
มีไอ้ มันเติมยังก่อนเจ้าเจ้าเจ
ไป
ที่ว่าเติมน้ำมันผิดไหม
เออเติมอยู่ขอนแก่นนะตื่นเต้น
เติมดีเซล
โอ้ยสัตว์ดีเซลของไอ้คัมมารีสมัยก่อนนะสมัยก่อนผู้ใส่คัมมารี
ต้องได้ล้างถังเนี่ย
โอ้ยมือมือปิดวงพอดีสิไปเล่นวัดมัชฌิมวาส
สตาร์ทเครื่องไป
บ่ก็สตาร์ทเครื่องที่ไว้นี่แหล้ว
โอ้ มันสมัครบ่ที่นี่
โอ้ ข้อยจะพาก
เดินทางต่อ กบินทร์บุรีร้อยสิบ ฮอดระยองสิบ่สามร้อย สามร้อยกว่าเลยเนาะ
ถึงอยู่สามร้อย
สามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าโล
แล่นรถสี่ชั่วโมง ชั่วโมงละร้อย
ครับ
ชั่วโมงละร้อยกิโล ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับพี่น้องครับ นี่ รถกำลังสิขึ้นเขานะครับขึ้นเขาปักนะครับ ขึ้นเขาปัก
ปักธงชัย
บรรยากาศหมอกค่ำเช้าครับสวยสดงดงาม นี่ไฟ ขึ้นเขาหมอกหมอกหมอกงามเลย นี่สิพาสิพาตื่นแต่เช้านี่คืออยากมาเห็นบรรยากาศแบบนี้เห็นบ่ครับ
แต่ว่าการการมันการเตียนผมก็เคยตื่นจั่งซี้อยู่แล้ว อาจสิไปนอนอีกช่วงหนึ่งก็สี่โมงเช้าห้าโมงเช้ากินข้าวเช้า
อืม อ๋อผมผมก็ตื่นกันเด้
ตื่นยามมื้อเช้าแล้วมารับอากาศยามมื้อเช้าแล้วก็มารีแลกซ์กินกาแฟแล้วก็รีแลกซ์สมอง
ครับนึกว่าแบบว่าคือเพลงนี่เขาว่า
แม่น
แดดส่องฟ้าตื่นขึ้นมาแล้วนอนใหม่อยู่นะ
แม่น
<laughs> เจ้าก็ต้องนอนช่วงสิบโมงกันบ่
แม่นสิบโมง
นะ
ปกติคันตื่นแต่เช้าส่ำนี้ก็สิออกไปนาไปเบิ่งไปเบิ่งข้าวเบิ่ง
ครับ โอ้ไรทางมีของขาย เริ่มเปิดเริ่มเปิด
บักทันนม
ท่านนุ่มท่านนุ่ม
พุทรานม แล้วก็น้อยหน่า
พุทรานมโอ้หมอกไหม คนนะ โอ้หมอกเริ่ม
หมอกเริ่มเยอะแล้ว หมดฝน
เยอะ
เพิ่นก็ว่าหมดฝน แต่ว่าจักหน่อยบัดมีอิหยังเกาะล่ะ พายุเข้าไป
มาเรื่อยติหมดไอ้นี่หมดอีหลีติ
หมดอีหลี
ลูกนี่หมดบ่มีอีกแล้วแล้วก็รอดมาอีกเอานะ
บ่แล้งก็ท่วมเท่านี้ล่ะบ้านเราก็ดาย
นี่ครับ
อยู่ประเทศนอกเขาก็เอิ้นหิมะ บ้านเราก็เอิ้นแมงคะนิ้ง
คะนิ้งอะไร
<laughs>
คะนิ้งนี่คือยังไม่ถึงขั้นเป็น
หิมะบ่
หิมะครับ
เย็นซื่อซื่อแม่นบ่
เป็น
เย็น
ครับเป็นกำลังจับนะ
อืม
คุณนะครับ หมอก ทึ่งฟ้าหมอกทึ่งเขา
ซื้อบ่ฟอยล์
ครับ อะไรฟ้อย
ฟอยล์แนวกวาดนั่นล่ะไม้กวาด ซื้อฟอยล์มาฝาก
รถบ่ทันได้หลาย วันนี้เป็นวันลอยกระทง
ออกเช้าได้เปรียบ ออกเช้าได้เปรียบ
เป็นวันลอยกระทง
แม่น ถ้าออกเช้าเช้าเราจะได้เปรียบ รถก็ยังไม่ติด รถแล่นง่าย
โอ้หมอก คนครับหมอกที่ยอดเขา
โอ้
ครับ
โอ้ บ่ได้แล่นเส้นนี้โดน
ครับ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มไปท่าขาย
โอ้ถนนเป็นเป็นเปียกๆเลยหมอกลงจัด
หมอก
หมอกลงหมอกลงจนเป็นคือเปียกบ่แม่นฝนนี่นี่ เป็นหมอก
ความชื้น
ความชื้น
ของหมอก อือ
สายหมอกหมู่บ้านที่อยู่บนยอดเขา อันนี้คือเขาปัก คนโคราชเวลาอยู่ไสล่ะอยู่ปักแม่นบ่
สมัยแต่กี้โอ้ยคันว่าขึ้นเขาปักย้านหลายโลด มันมีสองเลนไง
แม่นเล่นเล่นสวน หมอกหมอกหมอกแซมป่า สายหมอกแซมป่า
เขาปัก
ความชื้นความเย็น
ไปกบินทร์นี่โอ้ยากหลายสมัยแต่กี้ข้ามเขาปักมีฮอด
ครับ
มีฮอดโจรผู้ร้ายขโมยโจรเขมร
อืม
แต่กี้มันสิมีไอ้ค่ายปักธงชัยค่ายทหารพราน
อุโมงค์เขาเฮ็ดแล้วไปหม้องนี้
แล้วแล้วครับ ได้รอด
ใกล้แล้วมั้งนี่
อีกไกลอยู่
ใกล้อยู่เนาะ หลุดหลุดจากซอกเขานั้นแล้วเข้าสู่เขตวังน้ำเขียว เข้าเข้าสู่เขตวังน้ำเขียวแล้วครับเดี๋ยว
สว่างนิดนึงแล้ว
ครับ
แจ้งนิดนึง
สีมันสีฟ้ามันทะเลมัน สีสีท้องฟ้ามันตัด จะเป็นสีครึ้มวังน้ำเขียวสามกิโลครับ ดูวิวครับบรรยากาศยามเช้า
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เยอะนะครับตอนนี้ช่วงนี้ อันนี้ไร่อะไรเนี่ยไร่ล้านวิว ครับไร่ล้านวิวนะครับ เออสตรอเบอรี่ เรื่อย
สีเหี่ยว
เออ
เสียงแก๊กแก๊กแก๊ก
โอ้ย ฝนตกแน่นอนตรงเนี้ย สี่สิบสี่สิบสี่สิบสีเขียว
โอ้ย แล่นจั่งซั้นก็ไปแล่นบังเขารถเก๋งก็ได้
ไอ้ แล่นซ้ายก็แล่นซ้ายแหน่ เห็นทะเลหมอกหน่อยหนึ่งเนาะ เสแดดออก มันเลยสอดขึ้นมาให้เห็น เออใกล้ฮอดอุโมงค์แล้วตัวนี้
แม่น
เขาสอดเข้าลงนี่ก็เป็นอุโมงค์
<coughs> เลี้ยวขวาไปนี่ล่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่น
อ้าวเข้าอุโมงค์แล้วครับ นี่คืออุโมงค์ตอนปีใดนอที่มาเฮ็ดทันแล้ว ปีนี้เฮ็ดแล้วแล้วครับ
ห้าปีให้หลัง
ห้าปีให้หลัง
ปีมา บนไว้ให้สัตว์ข้าม
เป็นดินเป็นเป็นดินถมกลบเลยบ่
แม่น ไว้ทำ ไว้ให้พวกวัวกระทิงพวกสัตว์พวกเก้งพวกครับ
อ๋อ ที่เห็นอุโมงค์หลายๆสิก็พู้นแหล้วนอร์เวย์นั่นแหล้วเนาะ ประเทศนอร์เวย์
นอร์เวย์แล้วก็สวีเดนก็มีแหน่
นอร์เวย์หลายครับเป็นประประเทศที่อุโมงค์เยอะที่สุดลอดภูเขาเจาะทะลุภูเขาเพื่อ
แม่น เจาะหิน
เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมคือให้ความเป็นธรรมชาติยังคงเดิม
เขาเจ้าสร้างบ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดไปตามไปตามไอ้พื้นที่เลย เอียงก็เอียง
แม่น
ลาดก็ลาดลง
นอร์เวย์นี่ไปเห็นหลายว่าลอดอุโมงค์ขับรถหมดมื้อลอดแต่อุโมงค์ ถ้าภูเขาลูกใหญ่นี่เป็นหูเลยสอดเปิดปัดเข้าไปเลย นี่ครับ มองสร้างแล้วแล้วตอนนี้นี่เป็น
แล้วแล้ว
แต่กี้มันเป็นเลนสวนตรงนี้ลงยากขนาดเลย
<coughs> เลยยกระดับยก
ยกระดับขึ้นเป็นสอง
กลายเป็น แต่กี้มีร้านอาหารร้านหนึ่งแม่จำปาเนี่ย
นี่เป็นสะพาน สะพานเลยเนี่ยสะพานยกระดับ
แม่นสะพานยกระดับจาก จากพื้นซ้ำคือกันกับห้วยตองนี่ล่ะ
นี่ร้านอาหารที่มองนี่มันบอก
แม่นแม่จำปีแม่จำปาแม่จำแม่จำปูนแม่จำปีนี่ล่ะประมาณถ้าจำบ่ผิด
มองไหนที่เฮาสิลงเขาฮะ
บ้านจำปา เออแม่จำปี
มองเฮาสิลงเขาลงไปนี่
กำลังกำลังลง
ครับมองสิลงเอ่อต้องไปจุดพักรถนะ
โอ้มันมีหลายหม้องเนาะ
เพิ่นลงไปเบิ่งกระโปรงหน้าครับว่ามันเป็นหยังคือดังแตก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  ไอ้ตัวค้ำแม่ไอ้แพ้เบิ่งตัวค้ำก่อนนะ เสาค้ำมันดังบ่แตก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  เดี๋ยวหาหมองมันดังแกรกแกรกแกรกแล่นแล่นแล่นรถ บ่เห็น บ่แม่น
มันตากันเนี่ย
อันนี้คือตัวเบรกมือบ่นี่
แม่น
นี่มึงศูนย์เอ่อ กล้วยไม้
แม่
ร้านกล้วยไม้หลายเนี่ยนะใครอยากซื้อไปประดับบ้านมาซื้ออยู่นี่ แล้วก็ ผลไม้หลายครับมึงนี่ ปักเขียบ ปักท่านพุทรานม แผง แล้วก็ต้นกล้วยไม้หลายครับหลายหลายคือหม้องนี้เคยมาซื้ออยู่
เริ่มมีอันนั้น เริ่มมีหมากอิหยังอะนะอินทผลัม
แม่น
สี
แม่นแม่นบ่
แม่นส้มบ่แม่นส้ม
อินทผลัม
บ่แม่นส้มจีนเบิ่งกันนะ ส้มจีน
เป็นแผง
คนป่าครับ
ควร นี่คือแผงผู้ใดอยากจอดซื้อได้เลยก็ซื้อ ของป่าครับอาหารป่า ครับ ขึ้นเขาแล้วจนลงเขาแล้วครับพี่น้องเนี่ยก็สิแวะปั๊ม
เหี่ยว
ปล่อยน้ำ ปัสสาวะ จ้ะ ปั๊มนี่วะ
เออเหี่ยวปั๊มแล้ว
บางจาก ชึบ เป็นเบื้องรถอยู่ครับว่ามันเป็นอย่างขนาดแกะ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  ท่านมาเหี่ยว
เอาข้างหลังพี่
มาละ มาละพอเหี่ยวมีบ่เออเหี่ยวหันเลย โอ้ร้านอาหาร
เดินทางต่อ
ห้องน้ำเสมอภาคว่ากัน นะ กล้วยทอด
บักกล้วยทอดเด้อบักกล้วยทอดถ้าเต็กบักกล้วยทอดเลยยำเสมอ
กล้วยทอด
เพลงไว้ด้วย
มีอยู่บ่
เอามีขักเด้อ ขักเด้อ ขักเด้อขักเด้อขักเด้อคักแท้เด้อเด้อเด้อนางเด้อหมด
เออ อิหยังเกาะไอ้งูดิน
เออ อันนั้นของอาจารย์ดาว
บ่
แม่งูดินกินลึก
<laughs>
ทำพี่สะอึก เสียงดังเด้อ
คำคม มีบ่ล่ะหม้องน้ำ
น้ำตาอาบโย แม่วินมานะ
เอ้าเพิ่นวินบ่
แม่นแม่ปวดหัวก็ได้
โอ้แวะร้านอาหารปักใต้ ข้างในข้างใน ข้างในจอดข้างในครับ นี่ ฟืบ
ตอนนี้แล้ว
ครับอันนี้สิเป็นรถเจ้าของร้านมั้งเนี่ย
งานตัว
นี่มีสวมพร้อมเป็น
ป่า
ถึงแล้ว
ลงบริโภคอาหารห้อง
เดินทาง ต่อกินแล้ว โอ้บรรยากาศสดชื่นนะครับ เปิดเบื้องก็นั้นเป็นอหย่าง
จังหวะ ที่หลังแกงๆมัน หัวแบตเตอรี่
แตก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 เนี่ยมันจะนี่มา นี่บ่
บอนะหัวแบตเตอรี่บ่บ่ขนาดอย่าง บ่แม่นดอก บ่มีนะ ดังอยู่ในในเลย แม่นบ่ แม่น
หาบ่พ้อดอก ไป กินข้าวครับมื้อนี้กินอาหารปักษ์ใต้ครับพี่น้องครับ กินอาหารปักษ์ใต้ ง่ายๆบ่ได้กินอาหารอีสาน กับข้าวแกงปักษ์ใต้ แม่วินมานะ โอ้นี่ติตุ้งหน่วยปาล์มเป็นสิวะ
แม่นครับ
อ๋อ อ๋อนี่ลูกปาล์มเป็นสิ ไปกินอาหารปักษ์ใต้ครับ
จานเอายังไง
นี่นี่เอานี่
เอาอย่างแกงบ่ แกงส้มแล้วก็
เอายังเจ้ายัง
แกงส้มแล้วก็ไตอันนี้ไตปลาไหมไตปลาช่วยหนึ่ง
ไตปลา
แล้วก็อันนี้นะ
ครับ
สามอย่าง
เนาะ
ปรุงรสฮะ ไป
บ่นังใหม่บ่
นะ
ครับ
ข้าวมีสองจาน ครับ ทางมันเพื่อน
หิวเนาะ หิวมื้อนี้หิว
ศูนย์บริการผู้สูงอายุสารพัน
อ่านี่ เวลามีอาหารปักใต้จะมีหลักๆก็เลยนี่ไงมีผัก จะมีผัก มีน้ำจิ้มนะครับ อ่า
เดี๋ยวเรา
มาแล้วครับแกงไตปลาแกง นี่คืออาหารปักใต้ครับผม ใต้
อันนี้คืออะไรนะ มะม่วงเนี่ยใบม่วง
ใบชะมวงหมูชะมวงบ่
อืม งานใบม่วงวะ
ใบม่วง
มันบ่
ไหน ครับ
สั่งเขามาไปแล้วครับ
โอ
ใบม่วง
้ มื้อนี้มื้อนี้บ่กินลาบกินก้อยครับพี่น้องมื้อนี้กินอาหารปักใต้นะครับ
อ่า
อ่ะ
สวย
อ่ะ
เอาเด้อ
เอาเลยซิมก่อนเลย
นะ ว่าหนึ่งตัว
อะไรก่อน
ว่า
ฮะ
ว่าไอ้ไอ้ยังก็เพิ่ม
อะไรก่อน
ตัวนี้
ก็เสียปิดกระดุมปิดข้อเลย <laughs> ปานพยาบาล
โอ้ยก่อน
โก้ไว้ก่อนอ่าให้เจ้าซิมก่อน
สองโมง
อ่าเป็นไง
อืม หลวงพ่อมักอยู่ครับ
อืม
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 มามามาพี่น้อง
อ่า
มีสองคนคือเก่า
<laughs> แสดงว่ากาแฟสั่นมาแต่โดนแล้วบ่ดีดกาแฟดีดมาแต่โดนแล้ว เพิ่นกินกาแฟมาเช้าน่ะท้องมันว่างบัดนี้มันหิวตัวบัดนี้ อ่า เอาซิมสุจางมึงเป็นยังไงเนี่ย นี่เป็นแดงนี่ ไฟปลา อืม อันนี้อยู่ช่วงไหนนอนอเออกระบินเลยกระบินมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง
เลิกกันบินเลย
เลยกระบินมาแล้วก็ แวะกินข้าว ครับกินข้าวแล้วก็สิเดินทางต่อจนฮอดบ้านช้างแล้วก็ หาหม้องพักนะครับ หาหม้องแวะหม้องพักนะครับตอนนี้ก็ให้แพรมันสั่นเพิ่นสั่นกาแฟเพิ่นให้เพิ่นกินข้าวก่อนให้เพิ่นเพิ่นหลวงพ่อให้เพิ่นซิมทุกอย่างก่อนนะนะ ผมก็สิเอาจักหน่อยให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่า เออมีปลาซ่อนอยู่ตัวนี้ปลา ครับ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าจอดกินข้าวกันแล้วนะครับ แต่ทีนี้ก็จะได้ กินข้าวกินปลากันนะครับ เอฟ ซี ครับเด้อที่กินข้าวกันได้บัดทีนี้เอา ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อแล้วค่อยว่ากันทีหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
เรื่องอาหาร
อืม